ผมก็ไม่เข้าใจว่ารัฐบาลจะเอาเหตุผลอะไรมาอุ้มกฎหมายฉบับนี้เพื่อชะลอออกไปถึง 60 วัน เหตุผลเดียวก็คือ ไม่ได้ขยันทำงาน ไม่ได้เตรียมไม่ได้สั่งงานคณะกรรมการกฤษฎีกาในการร่างกฎหมายของรัฐบาลมาประกบกลัวว่าฝ่ายค้านจะได้หน้าได้ตา จะอุ้มทำไมครับ60 วันครับ เหตุผลเดียวคือขี้เกียจครับไม่ยอมทำงานครับเรื่องที่หนึ่งครับไม่ได้เสียหายอะไรครับท่านเพื่อนสมาชิกนะครับท่านธนาธรโล่สุนทรนะครับไม่ใช่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับแล้วก็กับทางท่านทิติมาฉายแสงนะครับผมว่าทั้งสองท่านเนี่ยครับก็มีความกังวลนะครับประโยคในการแก้ไขพรบวินัยการเงินการคลังในครั้งนี้นะครับในส่วนที่ระบุว่าข้อตกลงระหว่างหน่วยงานของรัฐนะครับกับกระทรวงการคลังนะครับที่เกิดขึ้นก่อนพระราชบัญญัตินี้ ใช้บังคับก็คือ MOU ที่ผมบอกว่าเป็นกระดาษ A4 ไม่กี่หน้านะครับนะฮะแล้วก็เอาเงินนอกงบประมาณเนี่ยนะครับไปจัดการเอง เองตามอำเภอใจเนี่ย กฎหมายฉบับนี้ที่ผมเสนอแก้ไขก็คือว่าจะต้องให้เงินนอกงบประมาณเหล่านี้เนี่ยนะครับ ส่งคืนกลับมาที่กระทรวงการคลังและข้อตกลงที่เป็นกระดาษ A4 ไม่กี่แผ่นไม่กี่หน้าเนี่ยให้สิ้นผลไปผมเข้าใจว่าทางทั้งท่านธนาธรโล่สุนทรนะครับแล้วก็ทางท่านทิติมาอาจจะกังวลว่าหน่วยงานราชการก็อาจจะมีความกระวีกระวาดและมีภาระทางงานธุรการในการส่งมอบนะครับเงินนอกงบประมาณที่งุบงิบซุบซิบลึกๆลับๆนะฮะ คืนคลังโดยทันทีตรงนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดความกังวลตรงนั้นผมขอชี้แจงอย่างนี้เลยครับว่า กรณีของ เงินนอกงบประมาณนะครับที่ทางท่านทิติมากังวลว่าเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดีกองทุนต่างๆก็ดีโดยเฉพาะกองทุนที่ใหญ่ที่สุดครับคือกองทุนประกันสังคมและสถาบันอุดมศึกษาต่างๆก็ดี ซึ่งองค์กรและหน่วยงานต่างๆเหล่านี้ล้วนมีกฎหมายระดับพระราชบัญญัติของตนเองกำกับอยู่แล้วมีการตรวจสอบทางบัญชีมีการเปิดเผยงบการเงินที่ดาวน์โหลดได้อย่างเปิดเผยโปร่งใสอยู่แล้วดังนั้นในวลีที่บอกว่าถ้ามีข้อตกลงกับกระทรวงการคลังเป็นอย่างอื่นเนี่ยตรงนี้ไม่ได้รับผลกระทบเลยครับ หน่วยงานที่ได้รับผลกระทบครับคือหน่วยงานที่กำลังชี้แจงกับกรรมาธิการงบประมาณปี68อยู่เนี่ย คือกองทัพเสียเป็นส่วนใหญ่ นะฮะดังนั้นผมยืนยันว่าความกังวลของทางท่านทิติมาแล้วก็ทางท่านธนาธรโล่สุนทรเนี่ยครับไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยแต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้ายังห่วงความกวีกวาดว่ากองทัพจะส่งเงินนอกงบประมาณคืนคลังโดยทันทีแล้วจะเกิดปัญหา ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแก้ไขนะครับร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับในชั้นกรรมาธิการก็สามารถที่จะแก้บทเฉพาะกาลให้ขยายเวลาเป็น1ปีหรือจะกี่ปีก็ได้นะครับในการตรากฎหมายนะครับให้กองทัพต่างๆเนี่ยมีระบบระเบียบนะครับในการตรวจสอบนะครับเงินนอกงบประมาณอย่างถูกต้องตามหลักการทางบัญชีแล้วก็มีการเปิดเผยอย่างโปร่งใสแล้วก็จะสามารถจัดการเงินนอกงบประมาณได้โดยที่ประชาชนไว้วางใจกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเงินนอกงบประมาณนะครับแต่เรามุ่งที่จะทำให้เงินนอกงบประมาณมีความโปร่งใสและได้รับความไว้วางใจจากประชาชนซึ่งจะทำให้ทางรัฐบาลนะครับโดยท่านนายกเศรษฐานี่แหละฮะมีประสิทธิภาพในการจัดการเงินงบประมาณทั้งหมดทั้งมวลซึ่งทางดร.ชัยวัฒน์นะครับจากก้าวไกลก็ได้อภิปรายไปแล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยครับ ต่อมาครับทางท่านจิตติพจน์นะครับบางส่วนนะครับทางท่านสิริกัญญาก็ได้อภิปรายชี้แจงไปแล้วนะครับในส่วนของรายงานความเสี่ยงทางการคลังที่ท่านบอกว่าอาจจะมีความอ่อนไหวนะครับจริงๆแล้วทางกระทรวงการคลังก็สามารถตัด ประโยคบางส่วนภายใต้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆที่อาจจะทำให้ประชาชนตื่นตระหนกเนี่ยออกไปได้แต่ข้อมูลต่างๆที่ครบถ้วนก็ควรจะให้ประชาชนนะครับซึ่งเป็นเจ้าของเงินภาษีเป็นคนที่ต้องรับความเสี่ยงทางการคลังรับทราบด้วยถ้าอ่อนไหวขนาดที่ประชาชนรู้ไม่ได้ มันต้องตั้งคำถามกับตัวเองแล้วครับอย่างนี้เรียกว่าอ่อนไหวหรือกระทำการบังอาจกับประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินภาษีบางครั้งก็เป็นเส้นบางๆที่ต้องขบคิดดังนั้นถ้าเกิดเป็นเรื่องของความเห็นที่อาจสร้างความตื่นตระหนกตัดทิ้งได้ครับลดทอนได้ครับแต่ข้อมูลตัวเลขต่างๆผมคิดว่าควรจะเปิดเผยให้กับประชาชนที่เป็นเจ้าของเงินภาษีและเป็นเจ้าของเงินแผ่นดินทราบอย่างครบถ้วนซึ่งตรงนั้นไม่ใช่ปัญหามีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ทางท่านจิตติพจน์อภิปรายและผมคิดว่าอาจจะเข้าใจผิดก็คือการอ้างอิงถึงมาตรา 162 ของรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ที่ระบุว่าการแก้ไขพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังขนาดในฉบับนี้เนี่ย เป็นการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ซึ่งต้องขอความเห็นชอบจากนายกรัฐมนตรีก่อน ผมเรียนตรงๆครับ ผ่านท่านประธานไปยังท่านจิตติพจน์ว่าลองอ่านทุกมาตราที่ผมเสนอแก้ไขดูสิครับ ไม่มีมาตราใดที่เป็นการสร้างภาระทางงบประมาณเพิ่มเติมครับ มาตรา 162 จะใช้เฉพาะกรณีกฎหมายระดับพระราชบัญญัติที่สร้างภาระทางงบประมาณเพิ่มเติมให้แก่รัฐบาลเท่านั้น แต่การแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ของผมที่เสนอไปในวาระนี้เนี่ย เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความโปร่งใสในการจัดการเงินนอกงบประมาณซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเองโดยที่ไม่ได้สร้างภาระทางงบประมาณเพิ่มเติมแต่อย่างใดดังนั้นจึงไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เกี่ยวพันและก็ไม่ได้ติดอุปสรรคใดๆเกี่ยวกับมาตรา 162 แห่งรัฐธรรมนูญเลยครับ จากการอภิปรายของทางดร.ชัยวัฒน์นะครับ เราก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า ปริมาณเงินนอกงบประมาณมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราเห็นการอภิปรายของท่านเอกราชอุดมอำนวยท่านเชตวันนะครับ ท่านชยพลนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านก็มีความกังวลในเรื่องของการจัดการเงินนอกงบประมาณโดยเฉพาะของกองทัพครับ แล้วถ้าเกิดไปถามคณะกรรมาธิการงบประมาณปี68หรือปีอื่นๆอ่านในรายงานข้อสังเกตทุกคนก็กังวลเพราะว่าเงินนอกงบประมาณที่ขาดความโปร่งใสขาดมาตรฐานทางบัญชีที่ตรวจสอบได้ จะทำให้เกิดปัญหาในการจัดสรรงบประมาณที่ไม่เป็นธรรมและขาดประสิทธิภาพในการใช้จ่ายงบประมาณซึ่งคนที่ต้องได้รับผลกระทบเชิงลบไม่ใช่ใครครับก็คือประชาชนที่เป็นเจ้าของเงินภาษี ดังนั้นนะครับผมตอบได้ทุกข้อซักถามแล้วชี้แจงได้ทุกความคลาดเคลื่อนแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจว่ารัฐบาลจะเอาเหตุผลอะไร มาอุ้มกฎหมายฉบับนี้เพื่อชะลอออกไปถึง60วันเหตุผลเดียวก็คือ ไม่ได้ขยันทำงานไม่ได้เตรียมไม่ได้สั่งงานคณะกรรมการกฤษฎีกาในการร่างกฎหมายของรัฐบาลมาประกบกลัวว่าฝ่ายค้านจะได้หน้าได้ตา ผมไม่ได้กังวลเลยครับผมไม่ได้ต้องการที่จะได้หน้าได้ตาผมบอกตรงๆกับท่านประธาน แต่ผมต้องการให้เงินนอกงบประมาณฉบับนี้นะครับมีความโปร่งใส และเป็นประโยชน์กับรัฐบาลเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่าคิดเรื่องหน้าเรื่องตาแล้วจะอุ้มกฎหมายนี้ออกไปอีก60วัน ทำไมฮะเพื่อให้ผ่านงบปี68แล้วฮะเพื่อให้งบกองทัพอยู่ในลึกลับดำมืดอีกอย่างน้อย1ปีงบประมาณเนี่ยฮะ ไม่ใช่เรื่องที่สมเหตุสมผลแต่อย่างใดเลย ผมจึงยืนยันและฝากทางท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกและผ่านไปยังตึกไทยคู่ฟ้าไปยังท่านนายกรัฐมนตรีด้วย จะอุ้มทำไมครับ60วันครับ เหตุผลเดียวคือขี้เกียจครับไม่ยอมทำงานครับและผมฝากด้วยนะครับผมยังหวังนะครับว่าพรุ่งนี้ผมจะเห็นนายกรัฐมนตรี มาตั้งกระทู้ถามมาตอบกระทู้ถามสดของท่านสิริกัญญาขอบพระคุณครับ